สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้มาดามติ้งกำลังเดินทางกลับแคลการีแล้วนะคะ หลังจากไปเที่ยวแคโรนา ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ หมดเวเคชั่นของมาดามติ้งแล้วนะคะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่อันตรายมากนะคะ จุดที่มาดามติ้ง ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนี้นะคะ เป็นจุดสูงสุด บนเทือกเขาล็อกกี้แห่งเมือง Golden นะคะ ถนนจะคดเคี้ยว คดโค้งไปมา น่ากลัวและน่าอันตรายที่สุดเลยค่ะ ด้านขวามือของมาดามติ้งนะคะ จะเป็นเหวลึกค่ะ เขาจะขยายถนนนะคะ ตอนนี้ขยายถนนออก เมื่อก่อนถนนจะมีแค่2เลนอย่างที่เห็นนี้นะคะ เส้นทางเก่าค่ะ ตอนนี้เขา ทำเพิ่มออกไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แล้วมีแบริ่งด้วย ก็ ลดความอันตรายลงได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ไม่ใช่ว่า พ้นถนนไปก็เป็นขอบเหวเลย ไม่มีอะไรขวางกัน ถนนก็อย่างที่เห็นนะคะ คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาค่ะคุณผู้ชม ใครเวียนหัวนะคะ ถ้าใครเป็นคนชอบเวียนหัวจุดนี้เวียนหัวแน่นอนค่ะ ด้านซ้ายมือของมาดามติ้งนะคะ คุณผู้ชม เขาจะทำ เป็น ปูน เป็นกำแพงปูนกั้นไว้ค่ะ คุณผู้ชม กั้นไว้ไม่ให้หินหรือว่าดินสไลด์ถล่มลงมานะคะ เดี๋ยวจะถึงจุดนั้นนะคะ คุณผู้ชม ชมไปเรื่อยๆนะคะ จะเป็นกำแพงปูนสูงและยาว บางช่วงบางจุดก็จะเป็นตะข่ายนะคะ คุณผู้ชม เป็นตะข่าย ขึงลงมายังข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชม เขาจะทำเป็นตะข่ายขึงลงข้างล่างอย่างนี้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินมันสไลด์หรือว่าถล่มลงมานะคะ เห็นไหมคะ เป็นตะข่าย ขึงคุมลงมาค่ะ ไม่ให้ดินมันถล่มลงมาถนนนะคะ จุดที่ผ่านมาอีกจุดหนึ่งที่ว่าทำเป็นกำแพงมาดามติ้งลงในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชม พ้นเขตเขาลูกนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่รัฐอัลเบอร์ตาค่ะ เมืองที่มาดามติ้งอาศัยอยู่คือแคลการีนะคะ ก็อยู่ในรัฐอัลเบอร์ตาค่ะคุณผู้ชม ภูเขาในเขตของ B C นะคะ จะมีต้นไม้ขึ้นสูงนะคะ มีต้นไม้ปกคลุมนะคะ ต้นไม้ยังอุดมสมบูรณ์ เขียวอย่างที่เห็นนี้ค่ะ แต่ถ้าเข้าสู่เขตอัลเบอร์ตานะคะ แถวเมืองแบมหรือว่าแคนมอร์นะคะคุณผู้ชม ภูเขาจะเป็นภูเขาหินปูนนะคะ ไม่เป็นภูเขาที่มีดงสนคุมอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ติดตามมาดามติ้งไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราเข้าเขตอัลเบอร์ตาแล้วนะคะ เทือกเขาล็อกกี้นะคะ ที่เรามองเห็นนี่ค่ะ ไปถึงอเมริกาเลยนะคะ มาดามติ้งใกล้จะถึงแบมแล้วนะคะ นี่ไงคะแบม เขตแบมนะคะ ภูเขาจะเริ่มเป็นภูเขาหินปูนแล้วค่ะ จะไม่มีต้นไม้ขึ้นเป็นดงสนเหมือนที่ B C นะคะ แบมไปยังแกรนมอร์จะเป็นภูเขาหินปูนค่ะคุณผู้ชม จากแบมไปเมืองแคลการีเมืองที่มาดามติ้งอยู่นะคะ 133 กิโลค่ะคุณผู้ชม จุดนี้คือแคนมอร์นะคะ ที่เห็นเขาลูกนี้ค่ะ คือจุดแคนมอร์ละ เราผ่านแบมมาแล้วค่ะกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองแคลการีนะคะ เห็นไหมคะ เข้าเขตแคลการีแล้วค่ะคุณผู้ชม มาดามติ้งขอยุติแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมค่ะ